พบกับหมอนีน่าแม่นๆค่ะ เราจะมาเปิดดวงนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะครึ่งปีหลังว่าดวงท่านจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ การเงินการงานความรักสุขภาพและโชคลาภการศึกษาเล่าเรียนของชาวราศีกรกฎนะคะก่อนอื่นคุณหมอขอแนะนำนะคะเป็นอัญมณีเสริมดวง สิบสอง ราศีกำไลนำโชคนะคะ อันนี้เป็นกำไลนาคราชนะคะ เสริมดวงนะคะ เป็นอ cเซสซอรี่นะคะที่คุณหมอดีไซน์มามีชิ้นเดียวในโลกนะคะ เป็นกำไลนาคราชนี่จะเสริมเกี่ยวกับความรักโชคลาภนะคะ แล้วก็การค้าการขายเมตตามหานิยมนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแหวนนาคราชนะคะ อันนี้จะเป็นกำไลนะคะนพเก้านะคะ เสริมดวงนะคะ เป็นตัวแทนของดาวนพเคราะห์ทั้งเก้านะคะ จะเสริมดวงเสริมอำนาจวาสนาบารมีนะคะ และใครที่สนใจนะคะจะบูชานะคะก็สามารถนะคะสั่งซื้อนะคะ ได้ที่ เฟซบุ๊ก หมอนีน่าแม่นๆค่ะ โอเคค่ะ เรามาเปิดดวงของชาวราศีกรกฎกันนะคะ นี้เป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ เป็นลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาของหมอนีน่าแม่นๆนะคะ เป็นคนสร้างผลงานด้วยหมอนีน่าเองนะคะ ออกแบบเองคิดค้นเองนะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ จะเปิดดวงส่วนตัวก็ติดต่อนะคะ ทางไลน์ได้เลยนะคะ ก่อนอื่นคุณหมอจะ เชื่อมจิตไปที่ไพ่นะคะ เพื่อให้เกิดความแม่นยำและอย่างรู้อนาคตค่ะ ค่ะของชาวราศีกรกฎครึ่งปีหลังถือว่าดวงดีนะคะ ใครที่มีความรักนะคะ จะได้พบรักแท้จะได้มีการแต่งงานนะคะ เข้าพิธีสมรสของชาวราศีกรกฎนะคะ จะได้คู่ครองที่ดีนะคะ เป็นคนที่มีบุญเสมอกันมีศีลเสมอกันนะคะ เกี่ยวกับ ไพ่พระพุทธเจ้านะคะ เป็นคนที่ดีมีศีลธรรมนะคะ ของชาวราศีกรกฎนะคะ ความรักคุณจะได้เข้าพิธีสมรสมั่นหมายนะคะ และได้สามีที่ดีนะคะ ของชาวราศีกรกฎนะคะ ใครที่ แยกกันอยู่นะคะ ก็จะมีโอกาสนะคะ กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะ มีการให้อภัยกันนะคะ ของชาวราศีกรกฎนะคะ ส่วนใครที่คิดว่าจะลงทุนนะคะทำธุรกิจการค้านะคะ ถือว่าเป็นปีที่โดดเด่นของชาวราศีกรกฎนะคะทำมาค้าขึ้นนะคะ ครึ่งปีหลังนี้ถือว่าเป็นดวงเปิดนะคะ ใครที่จะลงทุนขยับขยาย ก็ถือว่าจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ ของชาวราศีกรกฎนะคะ งานที่โดดเด่นนะคะ เป็นงานที่เกี่ยวกับ การแต่งหน้านะคะ การดีไซน์ การออกแบบนะคะ เกี่ยวกับคอลเลกชันนะคะ ด้านเสื้อผ้าเครื่องประดับนะคะ การแต่งตัวนะคะของผู้หญิงเนี่ยก็จะโดดเด่นนะคะของสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ เกี่ยวกับธุรกิจความงาม ก็ถือว่าโดดเด่นที่สุดนะคะของชาวราศีกรกฎนะคะ ใครที่คิดจะกู้เงินทางธนาคารมาลงทุนก็มีโอกาสได้เงินกู้นะคะ มา support ในธุรกิจของชาวราศีกรกฎนะคะ ส่วนใครสุขภาพนี้นิดนึงนะคะ สุขภาพนี้ไม่ค่อยดีนะคะของชาวราศีกรกฎนะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ สุขภาพอาจจะเป็นโรค ที่เคยเป็นแล้วกลับมาเป็นใหม่นะคะ สุขภาพนี้ต้องระมัดระวังนะคะ เกี่ยวกับ กระดูกนะคะ เกี่ยวกับกระดูก เกี่ยวกับภูมิแพ้ เกี่ยวกับลมพิษ อันนี้ชาวราศีกรกฎต้อง ระมัดระวังนะคะ เกี่ยวกับศีรษะนะคะ การกระแทกนะคะของชาวราศีกรกฎนะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ก็ดูแลใครที่ราศีกรกฎนะคะ จะซื้อประกันก็ถือว่าดีนะคะ จะได้ support เวลาตัวเองไม่สบายนะคะ ของชาวราศีกรกฎ ส่วนเด็กนักเรียนนะคะ ใครที่สมัครเรียนสมัครสอบนะคะ คุณก็มีโอกาสนะคะที่จะสมัครเรียนติดนะคะ สอบเข้าสัมภาษณ์ติดเข้ามหาลัยเอ็นทรานได้นะคะ ของชาวราศีกรกฎนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ส่วนใครที่คิดจะมีโชคลาภนะคะ มีเงินทองถือว่าดีนะคะ เพราะคุณได้ไพ่ครอบครัวพระศิวะเจ้านะคะ ก็ถือว่าโดดเด่นเป็นพิเศษของอ่าชาวราศีกรกฎนะคะ จะมีโชคลาภใหญ่ๆเข้ามานะคะ เพราะว่าเป็นผลบุญจากที่คุณได้ทำไว้นะคะ คุณทำดีสิ่งดีก็จะได้ตอบแทนคืนสนองนะคะ ของชาวราศีกรกฎ แต่ใครคิดชั่วคิดร้ายก็ก็ได้รับการลงโทษไปนะคะ ส่วนใครที่ ก็ดวงราศีกรกฎถือว่าดีนะคะ แต่จะเน้นเรื่องสุขภาพนิดหนึ่งนะคะ สุขภาพนี่ก็วิธีแก้เคล็ดของชาวราศีกรกฎนะคะ ให้ไปทำบุญลงศพนะคะ ไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ แล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ให้ทำทานกับมูลนิธินะคะ สภาสงเคราะห์หรือว่าคนยากไร้นะคะ เด็กและคนชราคนพิการนะคะ คนที่ด้อยโอกาสก็จะเป็นการเสริมดวงเสริมโชคลาภนะคะ ของชาวราศีกรกฎ แต่ใครที่อยากจะเฮงรวยก็มาบูชานะคะ อัญมณีเสริมดวง สิบสอง ราศีหรือกำไลนำโชคของหมอนีน่าแม่นๆนะคะ โอเคค่ะ เอาวันนี้เลขนำโชคของชาวราศีกรกฎ อ่าเลข สี่สิบหก ค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ คุณหมอก็ขออำนวยอวยชัยนะคะ ขออ่าอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะคะ ครูบาอาจารย์นะคะ พระพิฆเนศพ่อใหญ่นะคะ ดลบันดาลให้ แฟนคลับของหมอนีน่าทั่วประเทศนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเฮงๆนะคะ ทำมาค้าขึ้นนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จผลปรารถนานะคะ อายุมั่น